ต้องบอกทุกคนว่าจริงๆเนี่ยตอนหลุยส์ ดิอาซเนี่ยเป็นตอนที่ยุ้ยอัดเอาไว้ก่อนที่เราจะเจอเรื่องไม่คาดฝันสถานการณ์ของเดียโก้โจต้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ทุกอย่างมันอัปเดตค่ะ มันมีสถานการณ์ตัวแปรหลายอย่างที่เข้ามาทำให้ยุ้ยตัดสินใจอัดทั้งหมดใหม่ หาข้อมูลแล้วก็ rewrite เพิ่มเติมจากส่วนเดิมที่ยุ้ยหาเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าโอเคข้อมูลนะวันนี้มันจะอัปเดตที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งสถานะของดิอาซในทีมลิเวอร์พูลวันนี้เนื้อหอมมากๆ ไหนจะบาร์เซโลนาไหนจะบาเยิร์นมิวนิกไหนจะมีตัวสอดแทรกอื่นๆ ที่อาจจะมีโอกาสเข้ามาได้อีก เราอาจจะได้ดีลที่ซับซ้อนที่สุดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์รอบนี้สำหรับลิเวอร์พูลและนั่นก็คือหลุยส์ ดิอาซค่ะทำตอนดาร์วิน นูนเยสเอาไปเยอะแล้วนะคะ มาดูตอนหลุยส์ ดิอาซกันหน่อย พอมาตุ้มเดียวนี่มาตุ้มใหญ่เหมือนกัน เพิ่งจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ทำไป 17 ประตู 8 แอสซิสต์นี่คือดาวซัลโวเบอร์ 2 ของทีมรองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และไม่ต้องสงสัย นี่จะเป็นหนึ่งใน key man ของระบบ overload ริมเส้นภายใต้อาร์เนอร์ สล็อตแน่นอนค่ะ บทบาทสำคัญแต่โค้ชส่วนโค้ชค่ะ บอร์ดบริหารว่าอย่างไร กับนักเตะอายุใกล้ 30 ปีสัญญาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมาอีกแล้ว นโยบายแกนกลางหลักของ FSG จะไม่ต่อสัญญากับนักเตะที่อายุใกล้ 30 หรืออายุ 30 ปีขึ้นไปด้วยมูลค่าที่สูง และเมื่อเราเพิ่งรู้ค่าเหนื่อยของหลุยส์ ดิอาซกันว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็น 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะ แต่เป็นค่าเหนื่อย 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เท่ากันกับดาร์วิน นูนเยสด้วยข้อมูลจากคุณพอลจอร์จจากลิเวอร์พูลเอ็กโคที่ถูกแพร่หลายออกไปกันในวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าดิอาซจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีที่ให้กับนักเตะที่จะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไป อันนี้มุมมองส่วนตัวยุ้ยนะ เนื่องจากว่าเราใช้สิทธิ์โควต้านี้ไปกับนักเตะแล้วถึง 3 คนด้วยกัน ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์เฟอร์จิล ฟานไดค์และรายล่าสุดอย่างฟลอเรนเวียสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูทั้งหมดแล้วเราต้องยอมรับที่ที่จะให้นักเตะอยู่เดิมในการต่อสัญญาไปถึงตรงนั้นมันยากมากๆค่ะ และมันมีข่าวมาว่านอกจากลิเวอร์พูลไม่แสดงท่าทีเร่งด่วนในการต่อสัญญาใหม่ให้กับหลุยส์ ดิอาซแล้วดิอาซและเอเย่นของเขาเนี่ยผิดหวังกับแนวทางของสโมสรค่ะ เพราะรู้สึกว่าลิเวอร์พูลผิดสัญญาที่ให้ไว้ด้วยวาจา ว่าจะปรับสัญญาหรือเปิดทางให้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสม และไม่ยุติธรรมรวมถึงการนิ่งเฉยกับเขาเกินไปทั้งที่ดิอาซเองคือหนึ่งในนักเตะที่มีผลงานสม่ำเสมอมากที่สุด นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวคราวมากมายและสโมสรเริ่มขยับคล้ายๆไกลๆเหมือนเริ่มหาตัวแทน การเข้ามาของฟลอเรนเวียส มิลอส เคอร์เคส และเชอร์มี่ ฟริมปง มันกลายเป็นว่าพวกเขาเองดูเหมือนจะเปิดรับความเป็นไปได้หากดิอาซขายได้ราคา tier หนึ่งมองเหมือนกันหมดเลย อย่าว่าแต่ tier หนึ่งแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกเราก็มองเหมือนกันดิอาซ ไม่ได้มีไว้ขายถ้าเงินไม่มากพอค่ะ ไปดูปัจจัยตัวอื่นๆหน่อยว่าเป็นอย่างไร เราว่าด้วยเรื่องความฝัน ฝันของดิอาซฝันของครอบครัวดิอาซโดยเฉพาะคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนั่นก็คือสโมสรบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาเนี่ยคือปลายทางที่ต้องการอย่างชัดเจนของหลุยส์ดิอาซเรื่องนี้เราทุกคนรับรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะคะ ตัวแทนของเขาเอเย่นเนี่ยติดต่อฝ่ายบริหารของบาร์เซโลนาอย่างแข็งขัน พร้อมยอมเซ็นโดยไม่ใส่เงื่อนไขค่าฉีกหรือข้อบังคับในการลงทะเบียน นักเตะเองพร้อมที่จะไปอยู่แคมป์นูแต่แน่นอนค่ะ ความฝันของดิอาซนั้นมันอาจจะกลายเป็นความฝันที่จบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะอะไร โอเค วันนี้บาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่ลดละมีความพยายามอยากจะได้หลุยส์ดิอาซเนื่องจากว่าตัวนิโกวิลเลียมส์เองเนี่ยมีการต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาออกไปชนิดที่ว่าโอ้โห10 ปีใส่ค่าฉีกสัญญาตัวเลขเอาไว้สูง ชนิดที่ว่ามหาศาลสุดๆ ด้วยความที่เอเย่นเขาเองเนี่ยก็ไม่ไว้วางใจเรื่องโอกาสที่นักเตะจะได้ลงสนามหรือว่าการขึ้นทะเบียนของบาร์เซโลนาอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวใหญ่เนาะบาร์เซโลนาเองไม่สามารถลงทะเบียนดานี่โอโมได้ค่ะ มันเลยกลายเป็น lesson learn ที่ทำให้หลายๆทีมเองก็ต้องระมัดระวังเมื่อจะซื้อขายนักเตะกับบาร์เซโลนาเพราะเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากตัวเลขทางการเงินแล้วสิ่งสำคัญคือพวกเขาต้องให้แน่ใจว่านักเตะของเขาจะได้โอกาสในการลงสนามเพื่อการทำผลงานต่อยอด และพัฒนาคุณภาพของพวกเขายิ่งขึ้นไป กลับมาดูกันหน่อย ปัญหาของลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาที่มันถูกไม่พูดถึงแล้วยุ้ยไปหาข้อมูลมาเจอชุดนี้ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ มันคือประวัติความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับลิเวอร์พูลและมันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ เวลาที่เราจะซื้อขายกับใคร เราต้องแน่ใจว่าคนคนนั้นมีเครดิตทางการเงินที่ดี ซึ่งบาร์เซโลนาเขากลายเป็นอดีตเจ้าบุญทุ่ม วันนี้บาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบปัญหาเรื่องการเงิน และเมื่อดีลปี 2018 นี่คือดีลบรรลือโลกที่เราบอกว่าโอ้โหอยากจะขอบคุณเหลือเกิน เพราะมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นลิเวอร์พูลนำเงินไปซื้อเฟอร์จิลฟานไดค์นำเงินไปซื้ออลิสซงเบเกอร์แล้วนั่นนำมาสู่ความสำเร็จ 145 ล้านยูโรค่ะ แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นฝันร้ายทั้งสองฝ่ายดีลนี้เราต้องยอมรับมันไม่ประสบความสำเร็จคูตินโญ่เองไม่ได้ทำฟอร์มได้ดีอย่างที่บาร์เซโลนาใฝ่ฝันเอาไว้ ไม่สามารถเป็นตัวแทนกับเนย์มาร์ไม่สามารถประสานงานกับเลโอเนลเมสซี่ได้ แต่ข้อเท็จจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมของลิเวอร์พูลเองก็ผิดหวังกับดีลนี้เหมือนกัน ซึ่งความผิดหวังในดีลนี้ที่เกิดขึ้นคือบาร์เซโลนาจ่ายเงินแบบผ่อน ผ่อนไม่พอ มีปัญหาล่าช้าในการชำระเงินอีกด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยต้องตามทวงเงินอยู่หลายต่อหลายงวด และผลงานของคูตินโญ่อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวัง ถูกปล่อยยืม แถมยืมไปอยู่ไหน ยืมไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกและยิงใส่ต้นสังกัดเดิมในเกมที่จบไปด้วยสกอร์ 8-2 นี่คือรอยร้าวที่ยังไม่หายค่ะ แล้วกลายเป็นเหตุผลที่ลิเวอร์พูลไม่อยากกลับไปเจรจากับบาร์เซโลนาอีก นี่ยุ้ยยังไม่นับเรื่องปัญหาส่วนตัวนะ ที่คูตินโญ่เริ่มมีสภาวะงอแงอยากจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาใจจะขาด และเขามั่นใจว่าบาร์เซโลนาจะสามารถตอบโจทย์ให้พวกเขาได้ สุดท้ายมันกลายเป็นการทำลายอนาคตของพ่อมดเบอร์ 10 ไปในสมบูรณ์ ทีนี้ในรายดิอาซมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง บาร์เซโลนาเสนอราคาที่ต่ำกว่าตลาด และยังไม่มีข้อเสนอที่ชัดเจนเรื่องการจ่ายเงินอันนี้สำคัญมากๆ และยังไม่มีหลักประกันว่าจะสามารถลงทะเบียนให้กับนักเตะได้จริงภายใต้กฎ Financial Fair Play นี้ยังไม่มีความแน่นอนที่เกิดขึ้นเลยนี่หามาจากหลายแหล่งนะคะ ทั้งจากคุณเดฟออกคอปมีสปอร์ตมีเลเลโบนะคะของทางสเปน รวมถึง Football Transfer ไปดูอีกหนึ่งปัจจัยบาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นตัวเต็งที่ดูปฏิบัติจริงได้มากที่สุดค่ะ เพราะมันมีข่าวมาจากบิล Bavarian Football Work Team Talk นะคะว่ามีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ ดิอาซได้แล้ว แล้วรายงานระบุชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายได้ข้อสรุปเรื่องค่าเหนื่อยและระยะเวลาสัญญา ได้รับไฟเขียวจากผู้บริหารให้ดำเนินการดีลผู้บริหารในนี้คือผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ และแน่นอนมันยิ่งมีปัจจัยตัวกระตุ้นเร่งมากขึ้น หลังจามาล มูเซียล่ามีอาการบาดเจ็บหนักจากฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงทีมในยุโรปเอง เยอรมนีเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเชื่อได้ในเครดิตทางด้านการเงิน เพราะว่า Financial Fair Play เขาค่อนข้างเข้มงวดค่ะ งบประมาณงบการเงินเนี่ยถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด อันนี้ยุ้ยเคยคุยกับคุณอานิกรนะคะ คุณอานิกรชำนาญกุลนี่เล่าให้ฟังตอนสมัยที่เคยทำรายการด้วยกัน และบาเยิร์นมิวนิกคือสโมสรที่มีเงินในลำดับต้นๆ และถ้าเกิดว่าเขามองว่าดีลนั้นมันมีความจำเป็นยังไงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องทุ่มค่ะ โอเควันนี้การตกลงหรือข้อเสนอหรือการคุยอย่างเป็นทางการระหว่าง2สโมสรมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขส่วนตัวมันถูกตกลงล่วงหน้าตามที่บิลเขาเสนอจริงๆดีลนี้มันอาจจะพร้อมปิดถ้าบาเยิร์นสามารถตอบโจทย์ค่าตัวของลิเวอร์พูลได้ค่ะเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ถ้าบาเยิร์นดูเป็นไปได้มากที่สุดบาร์เซโลนาดูเป็นความจริงที่ดูห่างไกลใครจะเป็นตัวสอดแทรกเกิดว่าน้องๆสมัยนี้จะทันไหมเนี่ยแต่อินตนาแล้วแต่อยู่เนี่ยไปดูซาอุดีโปรลีกกันหน่อยค่ะนี่คือตัวแปรลับถ้ามาทีอาจจะน็อกได้ทั้งหมดเลยนะคะอย่างฝั่งซาอุดิอาระเบียค่ะโดยเฉพาะอัลนาเซอร์และอัลฮิลาลเนี่ยยังไงเขาพร้อมทุ่มเงินอยู่แล้วนะคะที่มีข้อเสนอมาแล้วเคยส่งมาถึงลิเวอร์พูลเนี่ยมันทะลุ100 ล้านยูโรเพื่อการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซค่ะเพราะฉะนั้นการที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้สัก 80-85 ล้านยูโรนี่ตัวเลขนี้มันมาจากไหนนั่นแหละค่ะคือคำตอบตัวเลขก็คือมาจากเรื่องข้อเสนอที่ฝั่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยเคยยื่นมาให้ถ้าข้อเสนอนี้มันมหาศาลมากพอจนลิเวอร์พูลอาจจะปฏิเสธไม่ลงแล้วอาจจะเปิดทางให้หลุยส์ ดิอาซเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ไหมหรืออาจจะกลายเป็นคู่หูใหม่ของคริสเตียโนโรนัลโดแต่ปัญหามันคือตรงนี้สังเกตไหมคะว่ามันยังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าหลุยส์ ดิอาซอยากไปซาอุดิอาระเบียค่ะคือยุ้ยไปดูรายงานมานะคะเอามีทั้งจากเลเลโบเองหรือแม้กระทั่งจากโกโก้จริงเขามีทั่วโลกนะคะโกอาระเบียหรือคุณเบนเจคอบเองเนี่ยบอกเหมือนกันหมดเลยว่าหลุยส์ ดิอาซมีความลังเลเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในช่วงพีคแล้วก็ไม่อยากที่จะไปซาอุดิอาระเบียในเวลานี้ถ้าเป็นไปได้การไปซาอุดิอาระเบียจะกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย ง่ายๆ ถ้ายุโรปมันอยู่ไม่ได้ซาอุอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสุดท้ายค่ะ เพราะฉะนั้นการจากไปของเดียโก้โจต้าเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับมีผลทางอารมณ์ในหลายๆส่วนเหมือนกัน โดยเฉพาะอารมณ์อย่างลึกซึ้งของหลุยส์ ดิอาซเขาก็พูดมาเองเลยว่าตัวเขาเองนี่ร้องไห้จริงๆ แล้วก็มีรายงานว่าเขาจะผลักดันการย้ายทีมเมื่อสโมสรฟื้นจากช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า วันนี้ที่เราคุยกันเหล่าบรรดานักเตะกลับมารายงานตัวกันแล้วนะคะ นี่คือปัจจัยที่มันเหนือเรื่องข้อมูลทุกอย่างที่ว่ามา มันคือปัจจัยเรื่องจิตใจมนุษย์ค่ะ มันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักเอาไว้ชั่วคราว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าดีลจะยกเลิกถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หลุยส์ ดิอาซอยู่บนทางแยกสำคัญมากๆค่ะ ระหว่างความฝันที่ชื่อบาร์เซโลนาแต่เป็นความฝันค่ะ ที่พี่ไม่ค่อยจะแน่นอนเรื่องการเงินเท่าไหร่ หรือความเป็นจริงและก็ความเป็นไปได้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดที่ดิอาซเองอาจจะไม่เคยคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกที่มีชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกหรือโอกาสมหาศาลจากทะเลทรายซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้นไม่ว่าดิอาซจะเคลื่อนไปทางไหน การตัดสินใจในครั้งนี้เชื่อเหลือเกินว่ามันจะเป็นมุมที่สามารถสะท้อนได้ว่าสุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้และสิ่งที่ดิอาซเลือกระหว่างความก้าวหน้าศักดิ์ศรีความฝันหรือมูลค่าทางตัวเลขบัญชี ทุกคนคิดว่าทางออกของดิอาซวันนี้ที่พยายามหาข้อมูลจนตาแตกมาให้ทุกคน มันจะมีความเป็นไปทางไหนได้บ้าง และมีโอกาสแค่ไหน ในเมื่อผลงานที่ผ่านมาก็ดีอาร์เนอร์ก็ดูชอบหลุยส์ ดิอาซดี แต่บอร์ดบริหารมองว่าถ้าจะต่อสัญญากับนักเตะดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ยากเหลือเกิน โอกาสดูแล้วเป็นไปทางไหนมากที่สุดใน 4 choice นี้ หรือจะมี choice ที่ 5 choice ที่ 6 เพิ่มเติม คุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ